สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
หลังจากลุ้นระทึกกันมาทั้งรายการ ก็มาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการท้าชนก้นครัวณตลาดเก้าห้องจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งก็ได้เวลาที่เราจะมาลุ้นกันว่า ทีมชุมชนตลาดเก้าห้อง หรือทีมแม่บ้านเทศบาลบางปลามา ทีมไหนจะสร้างสรรค์เมนูปลามาได้ถูกใจมหาชน ชาวท้าชนก้นครัว จนคว้าตะหลิวทองคำไปครอบครอง
เย
เย้
้
โอ้โห นี่กลับมาช่วงนี้นะคะ แน่นอนเลยค่ะว่าเห็นเมนูเราทั้งสองเมนูแล้วนะคะ นี่เลยปลามาผัดฉ่าเริงร่าสมุนไพร
นี่เลยของผมมัจฉาท่องราตรีมาโอ้โหนี่แหละ
เริงร่าไงเริงร่า
นี่แหละ เป็นไง
ยังไม่รู้รส
ยังไม่รู้รส กินขนาดนี้เอาข้าวเปล่าไหมฮะ ข้าวเปล่าไหม
ก็ดี
ก็ดีนะ เป็นไงเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
แม่
รสชาติเป็นไงบ้าง
เด็ดมากแม่
รสชาติเป็นไงบ้าง
เด็ดมากอะคุณอร่อย
ยัง
อ๋อ เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วแม่เต้นเยอะหมดแรงทำแล้วไม่อร่อยแล้วเนี่ย จริงเหรออร่อยจริงเหรอ
คือ พริกไทยดำมันจะแบบว่า ร้อนๆหน่อยอ่ะร้อนๆอยู่ในปากอ่ะ เข้าใจใช่ไหม
เต็มปากเลยอะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะฮะว่า2เมนูนี้นะครับ จะถูกปากชาวบ้านพี่น้อง
บางปะมา
ที่ บางประมาณหรือเปล่า
ให้แล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเชิญคณะกรรมการหน่อยดีกว่า
ได้ขอ
เชิญให้หน่อยดิ
ได้ขอเชิญเลยแล้วกันนะฮะสำหรับคณะกรรมการของเราเย้
<laughs>
สดค่ะ เนื้อปลาม้าสด แล้วก็ได้รสชาติของปลาม้า
อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ เพราะว่ามันปลามันสดนะคะ
มัทฉาคืออันแรกใช่ไหม จัดจ้าน ด้วยพริกไทย สำหรับคนที่ชอบ รสจัดจ้านต้องอันนี้
สุดยอดของสดปลาม้าของสุพรรณถิ่นสุพรรณบุรีนะคะ ค่ะ
มัจฉาร่าเริง รสชาติจะกลมกล่อมกว่าจ้ะ
มามัจฉาก็ออก แฉะๆอ่ะ นะมันไม่ชอบเป็นคนชอบแห้งๆ
ผัดพริกไทยดำรสชาติจะกลมกล่อมจะออกรวม3รส
ชิมข้างในได้นะคะร้อนแดดเนาะ
เหมือนเปรี้ยวเค็มหวานจะอยู่ในนี้ ค่ะ
เฮ้
เอ
<laughs> นี่แหละนี่แหละเป็นวิธีการลงคะแนนของเราไง
ใช่แล้วคือวิธีการลงคะแนนเราต้องแห่
เออใช่
ไม่ใช่
คือใส่ช้อนลงไปแล้วก็แห่
ไม่ใช่สักหน่อยนี่นะคะหลังจากที่คณะกรรมการของเราค่ะได้ชิมทั้งสองเมนูเรียบร้อยแล้วนะคะจากทีมฝั่งของกุ๊กไก่นะคะทีมชุมชนตลาดเก้าห้องนะคะจากแม่เล็กและก็แม่สาวค่ะเมนูอาหารนั่นก็คือปลาม้าผัดฉ่าเริงร่าสมุนไพรค่ะ
นี่นะฮะนั่นคือทีมของกุ๊กไก่นะครับทีมของผมนะฮะก็เป็นทีมแม่บ้านเทศบาลบางประมานะครับก็มีแม่ดวงกับแม่โสนะครับก็เป็นเมนูมัจฉาท่องราตรีครับก่อนที่คณะกรรมการของเราเนี่ยจะมาลงคะแนนนะครับผมขอให้ก่อนเลยละกันคนละ1คะแนนผมให้ทีมผม
ใช่แล้วแบบนี้เองนะคะถ้าเกิดชอบเมนูนะคะมัทฉะท่องราตรีก็เอามาใส่แบบนี้นะคะหรือเกิดชอบเมนูของกุ๊กไก่นะคะฝั่งนี้ค่ะนั่นคือปลาม้าผัดฉ่าเริงร่าสมุนไพรก็เอามาใส่แบบนี้
ฮะ ใช่ ถูกต้องถูกต้องนะครับก็ง่ายๆแบบนี้เดี๋ยว
นะคะ ใช่
ท้ายที่สุดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมานับช้อนกันแหละครับว่า
ใช่
5 4 3 2เดี๋ยวผมจะมานับช้อนกันแหละว่า ช้อนทีมไหนมากกว่ากัน
ใช่ถูกต้อง
นะฮะเนอร์เชียวมาสุพรรณเนอร์เชียวเฮ้ย
นะ เห็นไหม
ไอ้บ้า
อันนี้ขโมยมาจาก
ไอ้นี่ตลอดเลย
โอ้โห
อย่างนี้ถึงจะถูกต้องไม่ใช่อย่างนี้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 
อันนี้ขโมยมาจากเทปที่แล้ว
มาไว้เหรอ
เพื่อนทำไว้เลยอยากทำบ้าง
อ๋อนะครับผมดีนะฮะก็
โอเคเอาล่ะตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการเราพร้อมแล้วด้วยเองนะคะให้แม่ๆกลับหลังหันค่ะ
กลับหลังหันแล้วเดินออกไปเลยครับคุณแม่ฮะเดินกลับบ้านไปเลยครับ
จะเดินทำไมเล่าแม่เอาแม่ไปสิ
ล้ อเล่นโอ้
แม่ โห
แม่ไปจริงนะล้อเล่นล้อเล่น
แม่ก็บ้าอายุไอ้นี่ก็ไม่ดูแม่เลยแม่ยังยุเก่งๆอยู่
ผมล้อเล่น นะครับแน่นอนฮะวันนี้เนี่ยมีทีมเดียวแน่นอนที่จะได้เป็นเจ้าของตะหลิวทองคำของเรา
โอ้ ใช่แล้วนะคะเอาว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเรียนเชิญคณะกรรมการลงคะแน
เฮ
น
้
คิ้วโก้หน้ากลมผมงามต้องตาโอ้โหสาวบางโพนั้นโก้จริงๆ ยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินมองข้ามถามใครดูได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบมาเทียบสาวบางโพ สวย ที่สุด ควันสะทกอกระเวย ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ
ก็ไม่หวั่นใจอะไรค่ะ <laughs> สนุกค่ะ สู้ค่ะ
คิ้วโก้หน้ากลมผมงาม
ไม่มีค่ะ ไม่หวั่นใจอะไรเลยค่ะ สนุกค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ สู้ค่ะ สู้สู้
ดูได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบมาเทียบสาวบางโพ
เอาล่ะตอนนี้ลงคะแนนกันไปเรียบร้อยแล้วเองนะคะต้องขอบคุณค่ะคณะกรรมการทุกท่านมากๆนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวบางปลาม้าที่มาชิมแล้วก็ลงคะแนนให้กับ2ครัวของเรานั่นเองค่ะเดี๋ยวเราเชิญแม่ๆทั้ง4ท่านออกมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าเชิญแม่เล็กแม่สาวแม่ดวงแม่โสค่ะ
ถูกต้อง ออกมาเลยฮะ มาเลยครับมาเลยด้านนี้เลยฮะคุณแม่ฮะ
มาเลยแม่มาเลย
เป็นไง โห
แรงยังมีแรงยังมี
เดี๋ยว อันนี้ดูคอนเสิร์ตไมโครเหรอ
แป๊บนึงครับมีใครเหยียบเท้าหรือเปล่าครับตรงนั้นไม่มีนะฮะอ๋อ
ไม่มี โอ้โหแม่ให้กำลังใจสนุกไหมแม่
โอเค
สนุกค่ะ
สนุกไหมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้น
เอาล่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าว่าเมนูของเราจะคว้าชัยชนะได้หรือเปล่า
ก่อนจะไปฟ้าชัยชนะเนี่ย
คว้า
<laughs> มาคุยกับทีมผมก่อน
แม่ดวงแม่โส
คุณแม่ดวงคุณแม่โสวันนี้เนี่ยเราได้ทำไปมัจฉาท่องราตรี
ได้ชิมเปล่า
มันจะ ได้ชิมไหมฮะ
ชิมค่ะ
ชิมแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
แน่นอนต้องอร่อยอยู่แล้วแม่โสได้ชิมไหมฮะ
ชิมค่ะ
อร่อยไหมฮะ
อร่อยค่ะ
สู้เขาได้ป่ะแม่
สู้ได้ค่ะ
รสชาติ
ชนะป่ะ นั่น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 วันนี้คิดว่าจะชนะไหมแม่
ถ้าเข้าข้างตัวเองก็ชนะค่ะ
นี่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าครัวไหนนะฮะจะได้คะแนนนะครับจากคณะกรรมการของเราเนี่ยไปมากกว่ากันและทีมที่ชนะในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ได้แก่ทีม
ที
แทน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 
เหมือนเพลงตกทอง
ขอน้ำขิงหน่อยได้ไหม
เพลงตกท้องร่องได้แก่ทีม
ทีม แม่บ้านเทศบาลบางปลาม้าครับ
เย้ กับเมนูมัจฉาท่องราตรี
ถูกต้องนะฮะแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าคะแนนมันเฉียดกันไปไม่กี่คะแนนเอง
โอ้โห ใช่แล้วนะเรียกว่าอร่อยทั้งสองเมนูเลยนั่นเองนะคะโอ้โห
ครับ
แสดงความยินดีด้วยนั่นเอง
ถูกต้องนะครับผมแล้วก็อยากให้คุณแม่ทั้งสองทีมนะครับก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่าเราแข่งขันเนี่ยเราแข่งกันสนุกสนุกนะ
ใช่ ใช่แล้วเพื่อจะได้รู้นะคะว่าที่นี่เนี่ยมีของเด่นนั่นคือปลาม้าแถมสามารถนำมาปรุงเมนูอาหารได้แบบน่าทานมากๆเลย
ใช่ ถูกต้อง
แต่แน่นอนเลยนะคะนี่เลยนะสำหรับ
ครับ
ตะหลิวทองคำของเราถ้างั้นเราเนี่ยให้ฝั่งแม่เล็กแล้วก็แม่สามคนมอบไปกับแม่ดวงแล้วกันเนาะอ่ะมา
ครับ
เป็นเพื่อนกันนี่กระชับมิตรกระชับมิตรหน่อย
หันหน้าเข้าหากล้องหน่อยครับหันหน้าเข้าหากล้องหน่อย
ชูหน่อยชูหน่อย ชูหน่อย นี่กับตะหลิวทองคำ
นี่แหละฮะ เย้ได้แล้วเรียบร้อยนะครับผม
นอกจากนี้นะคะทาง World Gas ค่ะยังมีเงินรางวัลนะคะมอบมากับทีมผู้ชนะอีก 1,000 บาทค่ะ
นี่เลยครับมอบให้เลยนะฮะมอบให้เลยนะครับนี่ฮะ
รับมอบเลย นี่นะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะ World Gas ค่ะมอบเป็น gift set นะคะกับอุปกรณ์ทำครัวนี่เป็นแบบว่าที่ใส่เป็นผ้ากันเปื้อนแล้วก็หมวกนะคะกับทั้งสองทีมเลยนี่
ใช่ ครับผมยินดีด้วยคร
ตัวแทนแม่ช่วยัถือหน่อยนะคะแล้วก็มีตุ๊กตานี่เลยนะคะน้องเติมสุข
บ ใช่
น่ารักมากๆเลยนะคะมอบกับทั้งสองครัวเลยด้วย
ถูกต้องนะครับผมแล้วก็สำหรับเรื่องครัวนะครับก็แน่นอนให้นึกถึง World Gas ได้เลย
ใช่แล้วนะคะ
นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดไปตลอดอุ่นหุงตุ๋นต้มนึ่งได้หมดเลยอยากให้คุณแม่เชิญชวนหน่อยให้ทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณหน่อยครับ
ได้ ใช่
อยากให้มาเที่ยว เก้าห้องตลาดเก้าห้องค่ะ เพราะตลาดเก้าห้องอ่ะเรามีของดีหลายอย่าง
อืม
ก็คือมีหอดูโจร
จ้ะ
มีเจ้าแม่ เจ้าพ่อทุ่งแค
เจ้าพ่อลุงแคร์
เจ้าแม่ทับทิม เจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ
ค่ะ
จะมาเที่ยวก็มาง่ายนะคะ
อ๋อ โอ้ใกล้กรุงเทพด้วย
ใกล้ค่ะ
ใช่ไหม คือจะมาสักการะบูชาก็ได้จะมาดูสถานที่ท่องเที่ยวก็มีเหมือนกันมีทั้งศาลเจ้าพ่อทุ่งแคเจ้าแม่ทับทิมมีหมดเลย
เยอะมากเยอะมากนะครับมาด้านนี้กันบ้างดีกว่านะฮะคุณแม่ดวงครับอยากให้ฝากเรื่องเกี่ยวกับอาหารของที่สุพรรณหน่อยอย่างเช่นปลาม้าเนี่ยแหละครับให้เชิญชวนให้คนมารับประทานกันหน่อยฮะ
มา
ค่ะ ที่สุพรรณนี่ก็มีที่กินที่เที่ยวหลาย ๆ ที่นะคะและอยากให้มาที่อำเภอบางปะมา ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของปลาม้านะคะ ซึ่งทำได้หลายอย่างตามเมนูที่เราได้ทำไปก็มีนะคะ ที่สถานที่สถานท่องเที่ยวสถานการกิน ถ้าไปมาสุพรรณอยากให้แวะมาที่ตลาดเก้าห้องด้วยนะคะ มาเที่ยวมาชิมมากินได้หลาย ๆ อย่างนะคะ
นี่มาทั้งเที่ยวมาทั้งชิมมาทั้งชมได้หมดเลยเองนะคะแม่สาวมีอะไรอยากเติมไหม
นี่แหละ ได้ฮะ
ก็มี ขนมอร่อยค่ะ
อะไรแม่ว่าไปเลย
มีกะหรี่ปั๊บมีไข่ปลาและขนมไทยๆขนมเปี๊ยะค่ะ แล้วก็น้ำสมุนไพรค่ะ
อ๋อเป็นยังไงล่ะของสดก็มีเห็นไหมขนมหวานก็มีที่เที่ยวก็มีแวะมาได้เลยนะคะที่ตลาดเก้าห้องแห่งนี้
ถูกต้องฮะ
แม่โส
แม่โสแล้วครับแม่โสมีอะไรอยากจะพูดหน่อยไหมฮะ
เขาพูดไปหมดแล้วค่ะ
เขาพูดไปหมดแล้วนะฮะแม่ไม่พูดแล้วนะครับ
ตามนั้นเลยจ้า ตามนั้นเลยเองนะคะ
นะฮะ
วันนี้ต้องขอบคุณสองครัวมากๆเลยนะคะที่มา
ครับผม
ร่วมแข่งขันกับพวกเราเองนะคะ ทีมชุมชนตลาดเก้าห้องแล้วก็ทีมแม่บ้านเทศบาลบางปลาม้าเองนะคะ
ถูกต้องนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะต้องขอขอบคุณด้วยนะครับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบางประมาด้วยนะครับแล้วก็คณะกรรมการพัฒนาตลาด9ห้องด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ใช่แล้วเองนะคะ ที่สำคัญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ชาวตลาดเก้าห้องทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมชิมร่วมเชียร์เสียงกรี๊ดน่ารักน่ารักแล้วก็รอยยิ้มน่ารักน่ารักด้วยนะคะ
ใช่ฮะ
แวะมาที่นี่หนึ่งอย่างที่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนจะได้เจอนะคะ
ใช่
รอยยิ้มจากพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดเก้าห้องนี่แหละ
ถูกต้องนะฮะแล้วก็จังหวัดสุพรรณนะครับก็ถือว่าไม่ไกลจากกรุงเทพนะฮะยังไงก็ขับรถมาแค่ชั่วโมงเดียวเองก็ถึงแล้วนะฮะแล้วก็
นะคะ ใช่แล้ว
มาชิมนะฮะรสชาติความอร่อยของปลาม้ากัน
เอาไว้ยังไงนะคะ วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนั่นเองนะคะ มั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas ค่ะ แก๊สหมดกดสั่ง World Gas นะคะ 022723333 ค่ะ เคียงข้างสร้างรอยยิ้มกับ World Gas เองนะคะ
ถูกต้อง
วันนี้เนี่ยแจกไปเรียบร้อยแล้วสำหรับตะหลิวทองคำของเรานะคะ กับของดีของเด็ดสำหรับปลาม้าด้วย ในครั้งหน้านะคะท้าชนก้นครัวของเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหน
ต้องรอติดตามแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาลงแล้วนะฮะวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ใช่แล้ว สวัสดีค่ะ
ยำแรงแปลงร่างลงมา
เจอกัน
ล่อหลอกวิญญาให้ข้าเป็นบ้าคลั่งตาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ๆด้วยนะครับ
ก็ดีใจนะคะที่ได้มาเล่นแล้วก็ได้รางวัลนะคะ แต่จริงๆแล้วความจริงไม่ได้รางวัลก็อยากมาเล่นอยู่แล้วนะคะรายการนี้นะคะค่ะเพราะชอบรายการนี้ด้วยนะคะค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะให้มาเที่ยวที่นี่นะคะแล้วก็ขอขอบคุณรายการท้าชนคนก้นครัวด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
แม่แตงร่มใบ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333